ไป reset โรงพยาบาลดีกว่าไป ตอนนี้เราโดนอุ้มปะ
ไม่มีนะผมยังไม่เห็นเคสแจ้งเลยแต่ผมดูก่อนแต่เห็นล่าสุดทางแชทบอกว่าเยอะจัดลุง
ลุงไม่ลงหรอกผมไม่อยากลงอ่ะเพราะผมไม่ได้ซ้อมอ่ะ ผมกลัวผมไปเป็นตัวถ่วงน้องอ่ะเข้าใจปะ น้องมันขยันซ้อมแล้วเราไปแบบว่าไปเอาคอนเทนต์อะไรประมาณนี้มันก็ไม่ได้ไง น้องคนมันตั้งใจอ่ะแล้วเราไปแบบ ไม่ได้ซ้อมเลยอ่ะ อยากลงนะแต่ผมกลัวไปถ่วงอ่ะ เดวิดมันด่ากูอีกไอ้เหี้ยวันนั้นมันด่ากูก็แทงใจดำกูแล้วไอ้สัตว์ ไม่เอาอ่ะไอ้เหี้ย ใครไม่ขยันซ้อมพวกมันน้องมันโกรธจริงนะเว้ยผมบอกให้ ขนาดไอ้เหี้ยเจ็ดอะไม่ค่อยมาเจอน้องมันด่าว่าไงสัตว์
TME.twitch.tv usermotice #rebirtv.
ไม่การต่อยเป็นทีมอย่างนี้มันไม่ใช่เก่งหนึ่งหนึ่งเว้ยมันใช้เกาะแตกกันไม่ได้เลย มันนัวกันแบบว่า2 รุม 1อย่างเงี้ย3-1อย่างเงี้ยต่อยไม่โดนเพื่อนเข้าไปต่อยเพื่อนที่หายเลย รีบ reset
ไปลง reset reset เฮ้ยพวกมันอยู่เยอะป่ะซิตี้เล็กไอ้ดม
เยอะ
มันเยอะป่ะเยอะหรอใช่หรออุ้ย
โดนป่ะเราโดนป่ะ
มันเยอะเฉยอ่ะ
เรื่อยๆในโรงพยาบาล
เจ้าดีเจ้าดีเจ้าดี
โอ้ยคือเฮียเห็นเกาะแตกกันแม่งเกาะแตกกันโคตรน่ากลัวเลยไอ้เฮียเวทไก่คนนึงอ่ะไอ้ของ โลเปสอ่ะโอ้โหแม่งเกาะแตกกันแบบ เด้งแบบปึ๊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 บอ่ะกูยังเกาะแตกโง่ๆอยู่เลยอ่ะ
ซิกด้วยนะมีคนหนึ่งที่บินตัวเกิน 30 เลยอ่ะ
ใช่นัวมันเล่นยากครับผมลองไปเล่นแล้วผมทำเฮียอะไรไม่ได้เลยแทบไม่ได้ต่อยใครเลยไว้โดนต่อยอย่างเดียว
ชื่อไข่ต้มอ่ะ เออไม่รู้อ่ะไก่ต้มหรือไข่ต้มไม่รู้อ่ะ รู้จักเหรอ นั่นแหละนั่นแหละบินเขาเยอะ
วันนี้พี่ตูนมาไหมไม่รู้เหมือนกันครับ ขอบคุณ subscribe ทุกคนด้วยนะครับ ถ้าอัลฟามันโหดอยู่แล้วฮะอัลฟามีตัวตึง ได้แชมป์มามันก็ต้องตึงอยู่แล้วเว้ยพวกอัลฟา ผมจะออกรถอะไรต่อออกหนี้ฮะออกหนี้ให้หมดก่อน หนี้ยังเต็มกระบาลหัวอยู่เลย เอาหนี้ให้หมดก่อนครับ เอาหนี้พวกนี้หมดแล้วก็ไปเป็นหนี้ต่อ นี่เรื่องเฟลทำไมเยอะจังไม่รู้ว่ะแต่เยอะจริงนะ เนาะ ถ้านี่หมดเหรอผมจะเอาเครื่องบินครับสักลำหนึ่งไว้ขับแถวหมู่บ้านนี่แหละมาจอดหน้าบ้าน เอาเครื่องบินต่อครับ ไว้ขับแถวถนนนี่แหละ
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันพรุ่งนี้ผมหยุดนะผมเหนื่อยไหวอะช่วงนี้แบบนอนไม่เต็มอิ่มเลย เคลียร์แบบว่าดูเจอดราม่าปวดกะโหลกไว้ ขอพักวันหนึ่งวันจันทร์แล้วก็มาวันอังคารครับไม่ติดคีไม่ติดคีครับ ไอหมอนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ยมันมาเฝ้าห้องน้ำเนี่ยมึงดูดิไอเหี้ยหมอมันมีพัฒนามาเฝ้าห้องน้ำแล้วเหรอวะ เฮ้ยหมอ
ครับ
มันมีมาเฝ้าห้องน้ำแล้วเหรอ
ใช่ครับเขาแทงกันบ่อยครับแทงทุกวันเลย แบบวิ่งเข้ามาไม่ทันสักวันเลยครับลุง
ใช่เหรอก็เลยต้องมายืนอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ใช่
ไม่ลำบากมึงอ่ะกูถามมึง OC มึงอะตอนนี้มึงทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็นั่งนั่งนั่งเล่นเกมอยู่ครับลุง
เกมอะไรอะ
นั่งเล่นเกมอื่นอยู่ RV ครับลุง
อ๋อแล้วมึงก็ดูในนี้ด้วยแล้วสมมติคนแทงกันแล้วมึงแล้ว ROV มึงจะทิ้งปะ
จริงครับลุงมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นครับลุง
<laughs> กูชอบว่ะมึงของจริงว่ะไอ้เหี้ย
ครับ เออมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะถ้าแบบเขาแทงกันต่อหน้าแล้วผม ไม่ดูแลหน้าที่ผมก็โดนปลดไวลินเลยลุง
เหี้ยมึงของจริงว่ะไอ้สัตว์
ครับมันถือว่า
แล้วถ้ามึงโดนด่าใน ROV แล้วแบบว่าโดนเอาไปลง
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ครับ
TikTok อะว่ามึงเล่นอะไรของมึงอะไรประมาณเนี้ย
หมอใครเคี้ยวขนมในห้องครับลุง
ปล่อยครับผมไม่ได้แคร์ครับ
จุบจับจุบจับจุบจับจุบตับจุบตับนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยของจริงว่ะไอ้เซิร์กไอ้เหี้ยนี่มันของ
ใช่ครับมัน
ถามหมอคะ
จริงว่ะ
ไม่ลูก
ใช่ดิ
มันเฝ้าอย่างเงี้ยแล้วมันก็เล่น ROV ไปด้วยแล้วสมมติถ้ามีคนแทงกันในเนี้ยมันจะทิ้ง
ถามหมอที่ในโรงพยาบาลให้ถามใครอะ
ROV เลยเว้ย ไอ้เหี้ยเป็นของจริงจัดอะไอ้สัตว์
ครับ ว่าไง
มันควรได้เป็นผอไอเนี่ยผมมาทีไร
อ๋อ
เออ
แม่งยืนเป็นแบบเจ้าที่อะตรงเนี้ยตลอดอะ
ใช่เหรอ
เออ
อันนี้คือหน้าที่มึงเหรอแล้วทำไมเขาให้หน้าที่มึงตรงเนี้ย
ยืนมาสองหลายวันแล้วเนี่ย
นั่นคือมัน
หน้าที่นี้มันสำคัญสุดเหรอหรือมันผัดเวรกัน
คือผม คือผมออกไป รับเกมไม่ได้เลยครับช่วงนี้
หมอมีคนเข้าห้องน้ำ
แบบรับ
เหรอ
คะเนี่ย
ใช่รับเคสแล้วรถขับรถปุ๊บค้างเลยลุง
เอ้ยบอก JK ทุกคนเนี่ยว่าอย่าแทงกันในโรงพยาบาลนะไอ้อย่าแทงกันในเนี้ยบอกอย่าแทงกันในห้องน้ำ
เดี๋ยวแต่ในห้องน้ำโอเคโอเค
ใช่ห้ามแทงในห้องน้ำสงสารหมอคนนี้ เฮ้ยเวลาเจอพวกอะไรอย่าไปแทงกันในห้องน้ำนะคุณสงสารหมอไอ้เหี้ยมึงดูมันเจ้าที่มันเฝ้าอยู่นะในห้องน้ำดิ
เจ็ดรับ
เอาลุงพร้อม
แบบมีรถคันไหนว่างไหมครับผมแบบช่วยขี่ให้ได้นะ
มาโรงพยาบาลเยอะจัดแต่มันไม่เห็นมีใครโดนอุ้มเลยอะ
มึงดูพวกมันดิ เพื่อนเขียนว่า
ได้ดิมีปากฉลามกับปืนตอนนี้อุ้มเปอยู่
เรายุ่มไหม
เราโดนอุ้มหนึ่งเคส
บอกให้มาปั๊มน้ำมันอะ ปั๊มน้ำมันอะเดี๋ยวอุ้มเอง เคเปเอามาดิ ตอนนี้ผมเหนื่อยๆเว้ยไอ้เหี้ยผมเจอดราม่าเจออะไรมาเงี้ยหมายถึงแบบว่าเจอแบบเคลียร์ปัญหาอะไรประมาณเนี้ยตื่นมาปวดหัวเลย มีคนแบบพิมพ์ข้อความมาเต็มเหล่าแอดมินพิมพ์มาแต่พี่เนี่ยนู่นนู่นนั่นพี่นู่นนั่นพี่นู่นนั่น
อ่ะผม โป๊ไว้แล้ว รออยู่เนี่ยเดี๋ยวมันน่าจะมา
ปวดหัวเลยอะ เหนื่อยเว้ยเจอแบบมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อย มันเหนื่อยแอดมินครับ
พวกมันนั้นอะลุงเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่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  ไอ้นั่นไอ้นั่น
จบศึกนี้ผมไปพักเป็นประชาชนดีกว่าครับ แต่จบศึกนี้พักเป็นประชาชนแล้ว พอดีผมมีบ้านกับคอนโดอยู่ หลังบ้านหนักเว้ยหลังบ้านเหนื่อยจริงเว้ยต้องมาเช็คนู่นนี่นั่น
ลุง มันไม่มีใครพิมพ์มาเลยอ่ะ
ต้องนู่นนี่นั่นอีกหลังบ้านเหนื่อยเฮียเขาบอกว่ามีดราม่ากันเหนือหลังบ้านเหนื่อยผมก็เหนื่อยเหมือนกันต้องดู
ผมโป๊ไปบอกมาแล้วไอ้คนที่มันเอาไปอ่ะมันหายไปเลยตายห่าแล้วมั้ง
บางทีมาถามหลังบ้านว่าไอ้พี่อย่างนี้เอาไงอย่างนี้เอาไงเฮียผมก็ต้องนั่งดูคลิปนั่งดูหลัก
คนที่ร้องไห้เขาไม่ใช่คนที่อ่อนแอนะคะแต่เขาเป็นคนญี่ปุ่นให้อา
อ่า
ฐาน
ริกาโตะ
มันบอกเคสเป้กำลังมาส่งมาแล้ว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 รอรอรอ
นั่งดูหลักฐานช่วยกันดูอีกไอ้เหี้ย
ดีครับ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง